15 นิสัยสายเลือดพญานาค คนที่มีพญานาคคุ้มครอง หรือมีสายญาณของเหล่าพญานาคนั้น หรือเคยเกิดเป็นพญานาค มักจะมีอุปนิสัยดังนี้ 1. เป็นคนเกลียดคนโกหกมาก เกลียดคนผิดสัจจะเป็นที่สุด 2. เป็นคนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับความรัก มักผิดหวังเรื่องความรัก 3. เป็นคนบุคลิกเจ้าชู้ ดูมีเสน่ห์ 4. ถึงแม้พญานาคจะชอบอยู่ในน้ำ ตามภูเขา ตามสถานที่เย็นๆ แต่กลับมีจิตใจขี้ร้อน หงุดหงิดง่าย ใจร้อน จะต้องฝึกสมาธิและควบคุมอารมณ์ ถ้าอารมณ์หลุดเมื่อไหร่ มารร้ายดีๆนี่เอง 5. เป็นคนชอบของสวยงาม เจ้าสำอางและใช้เงินเก่ง 6. เป็นคนใจนักเลง อารมณ์แปรปรวนง่าย ถ้าอ่อนโยนก็อ่อนโยนละเอียดอ่อนมากๆ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ 7. มีจิตสัมผัสพิเศษต่อเหตุการณ์ต่างๆ ลางสังหรณ์แม่นยำ และมักจะฝันว่าตัวเองเนี่ยไปในสถานที่ที่เคยเกิด หรือมีบุญผูกพันไว้ตั้งแต่อดีตชาติ 8. ถ้ารักใครจะต้องรู้สึกรักจริงๆ ถ้าไม่รักต่อให้คนคนนั้นทำดีแค่ไหน ทำดีแทบตาย มันก็ไม่รัก หัวใจก็ไม่เอาอยู่ดี 9. เป็นคนใจบุญ ชอบไหว้พระปฏิบัติธรรม และก็นั่งกรรมฐานนะครับ บุญที่จะช่วยให้พญานาคหลุดพ้นจากวิบากกรรม ก็คือการสร้างวัดทำนุบำรุงและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ 10. เป็นคนเบื่อง่าย มักจะเสียใจง่าย ชอบขี้เล่น ขี้งอน จะมีนิสัยขี้อ้อนนะครับ ขี้น้อยใจแล้วก็เวลาโมโหเนี่ยก็จะชอบประชดประชัน ปากกับใจมักไม่ตรงกัน แต่ถ้าเข้มแข็งเมื่อไหร่เนี่ยหัวใจก็จะหนักแน่นเหมือนภูผาเลย ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ 11. ซื่อสัตย์ ถึงแม้จะมีโอกาสโกงหรือทำชั่วแล้วรวย ก็ไม่ทำ มีความละอายต่อบาป 14. ถ้าพญานาคหรือคนเชื้อสายนาคไม่เจอคนที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆแล้ว คบกันหรือไปกันยังไงก็ไม่รอด มักจะต้องพลัดพรากจากกัน 15. ถ้าใครทำให้เหล่าเชื้อสายพญานาครักได้ ก็จะรักถึงขนาดรักจนให้หัวใจให้ได้ทั้งชีวิต